สวัสดีจ้า มื้อนี้สิพามาเบิ่งอีแม่วาดรูปเด้อจ้า เริ่มจากร่างภาพซะก่อนเด้อ แล้วก็ทาสีท้องฟ้า ใส่ก้อนเมฆ แล้วก็ทาพระจันทร์สีนวลๆยามมื้อแลง ค่อยๆทาเด้อจ้า อย่าออกเส้น เฮาก็สิได้บรรยากาศยามค่ำ ทาสีขี้ดินแล้วก็ต้นไม้ ใส่สีคุมโทน สีน้ำเงินผสมสีเขียว เวลาเฮ็ดแสงใบไม้ หรือว่าแสงน้ำต้องใส่สีน้ำเงินผสมสีขาว อีแม่วาดรูปอีหล่านำเด้อจ้า ผู้ใดอยากเห็นเสียงคนพากย์ก็นี่ล่ะจ้า อีหล่างามบ่ บัดนี้เราก็มาวาดโอ่งเพิ่มบรรยากาศบ้านบ้าน มีโอ่งใส่น้ำไว้ท่าล้างกินก่อนนอน บัดนี้อีแม่ก็วาดขี้กระบอง ขี้กระบองเอาไว้ไต้ แทนแสงไฟยามมื้อแลง อีแม่ทาลงไปแล้วก็เอามือถูถู บัดนี้ก็ทาสีขาวให้เป็นควัน บัดนี้ก็เอามือถูถูให้สีมันกระจาย มันก็สิคือควันล่ะเนาะ บัดนี้อีแม่ก็วาดแอ่งน้ำกิน แต้มอันสีแสง ให้มันเป็นสีเหลืองเหลือง แสงจากขี้กระบองยามมื้อแลง กระทบวัตถุ อันใดก็สิออกเหลืองเหลืองจั่งซี้ล่ะ บัดนี้เราก็มาวาดตะเกียง สมัยแต่กี้เราใช้ตะเกียงแทนไฟฟ้านำเดะ บัดนี้ก็มาเบิ่งอีแม่วาด ผู้บ่าวกำลังนั่งจีบสาว รำจีบสาวเดะนี่ ทาสีผิวเข้มเข้มจักหน่อยเด้อ เพราะมันเป็นยามมื้อแลง ยามมื้อแลงลงข่วง ผู้บ่าวมารำจีบผู้สาวเข็นฝ้าย รำกลอนใดผู้สาวจั่งสิมัก คอมเมนต์ใต้คลิปนำเด้อจ้า พี่น้องเอ๋ย คันเจ้าได้ขี่ช้าง กางร่มเป็นพญา อย่าสิลืมชาวนา ผู้ขี่ควายคนกล้า คันได้เป็นหัวหน้านายคน อย่ามาดใหญ่ ได้กินแกงไก่โจน อย่าลืมจ้ำปลาแดกบอง บ้านเราเด้อ ซั้นดอกว่า
เอออันนี้ล่ะพ่อแม่เอ๋ยเมษายน